หลังจากที่สครับไปแล้วนะคะ มาผิวแล้วนะคะ ก็จะมาดูนะคะ ผิวที่เราได้สครับไปนะคะ จะเห็นว่าด้านนี้ เนี่ยค่ะ ด้านนี้จะออร่ามากกว่า จะใสมากกว่า นี่ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็ยังแบบมีรอยดำ มีรอยอะไรที่ซี่สองนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ มาร์กนางฟ้าสามารถช่วยตรงข้อศอกดำได้ ข้อศอกด้านได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ นี่ ให้ดูเลย ข้างนี้จะใสกว่า นี่แล้วผิวก็จะนิ่มนิ่มมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะขาวแบบนี้นะคะ ขาวอย่างปลอดภัยนะคะ แนะนำเลยค่ะว่า Annie Secret ช่วยทุกช่วยทุกคนได้จริงๆนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องให้เวลากับผลิตภัณฑ์นี้นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันผลิตจากธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้คือบางทีอยากขาวมากแต่บางทีมันก็อันตรายนะคะ ไม่มีไม่มีอะไรที่ขาวแบบปุ๊บปั๊บขาวเลย มันต้องเหมือนแบบตอนนี้โอเคขาวจริง แต่อนาคต ห้า ปี สิบ ปีอาจจะมันอาจจะอันตรายในเอฟเฟกต์ข้างในเราก็ได้ แต่ว่าตัวนี้มันสครับข้างนอกนะคะ สครับผิว เราอยากขาวเราก็ต้องแบบเออขยันสครับแล้วก็ขยันลงน้ำนมนะคะ ผิวจะได้นุ่มด้วยนะคะ แล้วก็ลงมาอีกทีนึงนะคะ ทั้งสามตัวนี้นะคะมีอย.แล้วนะคะ แล้วก็ปลอดภัย แล้วก็นี่จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สาม ตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้เป็นเดือนนะคะ บางคนแบบพี่แอนนี่เนี่ยทำแบบน้ำนมนี่ยังใช้ไม่หมดสักทีเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็กลับมาซื้อมาร์กอีกนะคะ บางคนอาจจะใช้มาร์กเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะได้ช่วยในการแบบผลัดเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงฝากด้วยนะคะ Annie Secret สามตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บ๊ายบาย